อันนี้ล้างกุ้งให้สะอาดนะ เปิดเตาแก๊สตั้งกระทะ แล้วก็เอากุ้งที่ล้างแล้วอะค่ะ ใส่ลงไปในกระทะ เติมน้ำตาลทรายไปนิดนึง ใส่เกลือนะ อันนี้เป็นกุ้งขาวที่เลี้ยงน้ำเค็มนะคะ ตัวในเนื้อของเขาอะจะมีความเค็มอยู่บ้างแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะ หลังจากนั้นก็เอาฝาหม้อครอบค่ะ สักพักหนึ่งเราก็กลับด้าน เอาด้านที่ยังไม่สุกอะค่ะ ลง อันนี้คือไม่ต้องใส่น้ำเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำลงไป ค่อยๆกลับด้านไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาฝาครอบอีกรอบนึง ไม่ต้องต้มนานด้วยนะ ไม่เรียกว่าต้มสิเนอะ ไม่ต้องอบนานค่ะ เนื้อจะได้ไม่แข็งกระด้างเกินไปนะ เอาให้แค่พอสุก เนี่ยค่ะ สำเร็จแล้วได้กิน จะกินกับน้ำจิ้มหรือกินเปล่าก็ตามแต่ใจเลย